เราให้ปริมาณมากก็จริงแต่คนที่มารับทานนั้นไม่เป็นผู้มีศีลเลยเป็นคนทุศีลสู้ให้โสดาบันรูปเดียวไม่ได้ให้โสดาบันหนึ่งรูปสู้ให้โสดาบัน100รูปไม่ได้คุณธรรมเท่ากันให้มากได้มากกว่าให้โสดาบัน100รูปสู้ให้สกทาคามีหนึ่งรูปไม่ได้คุณธรรมต่างกันปุ๊บนี่100เท่าตัวทันทีเลยแล้วก็ไล่100เท่าตัวไปจนถึงอรหันต์ให้อรหันต์100รูปสู้ให้พระปัจเจกผู้เจ้ารูปเดียวไม่ได้ให้พระปัจเจกผู้เจ้า100รูปสู้ให้สัมมาสัมพุทธะรูปเดียวไม่ได้แล้วให้สัมมาสัมพุทธะเนี่ยยังสู้สร้างกุฏิวิหารครั้งหนึ่งไม่ได้และการสร้างกุฏิวิหารสู้การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะไม่ได้การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะสู้รักษาศีลห้าไม่ได้รักษาศีลห้าสู้เจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมของหอมไม่ได้การเจริญเมตตาชั่วสูดดมของหอมสู้การเห็นความไม่เที่ยงการเจริญอนิจจสัญญาชั่วเวลาลัดนิ้วมือไม่ได้